ครับสวัสดีครับป๊อปนะครับก็วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศงาน IF นะครับครั้งที่ 4 แล้วก็ชื่อครั้งว่าเจริญนะครับ IF เจริญก็ครั้งนี้เราทำเพื่อจะมอบเงินให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับซึ่งมูลนิธินี้ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับค่าเลี้ยงดูของน้องๆนะครับแล้วก็หวังว่าครั้งนี้คงจะมีโอกาสช่วยเขาได้ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะแล้วก็บรรยากาศงานก็คล้ายงาน IF ทั้ง 3 ครั้งที่เราทำมาแล้วก็ ผมว่าก็คงจะมีความสุขกันทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับ ถ้าใครที่มาในงานวันนี้ก็จะมีโอกาสทั้งช้อปปิ้งนะครับแล้วก็ซื้อเสื้อที่เป็นเสื้อของงาน IF นะครับหรือว่าเป็นเสื้อของหลายๆหลายๆฝ่ายที่เอามาร่วมกัน
มีโอกาสมาร่วมกันในงาน IF นะครับ มีความสุขมากทุกคนฮะ เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเอง ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา เก็บขึ้นมาอย่าเปลืองหัวใจ ฝืนใจเอาหน่อย อย่ายอมเรา ถึงยังรักแต่เขาไม่รักเราคงต้องปล่อยให้เขาไปดีกว่า
สวัสดีค่ะลุลาเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในงานIF นะคะ ครั้งที่4คอนเซปต์งานก็คือว่าเจริญนะคะ Learn ในที่นี้ไม่ใช่เจริญแบบงอกงามรุ่งเรือง แต่ว่าเป็นจะ learn ภาษาอังกฤษที่แปลว่าเรียนรู้นั่นเอง เพราะว่าชื่อแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ารายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นงานการกุศลค่ะ แล้วก็จะมอบให้มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะ ซึ่งเป็นทุนการศึกษาน้องๆทั้งหมดเลยที่จะได้รับจากเราไป ก็แน่นอนนะคะพ่องานก็เป็นพ่องานตัวโตผิวคล้ำๆหนวดเคราเยอะๆ ที่เด็กเห็นแล้วจะต้องกรี๊ดแบบกลัวนะคะ แต่ว่าจริงๆเราเป็นคนใจดีมากนั่นคือคุณป๊อบ ปองกูลนั่นเอง กลุ่มเรานะคะเป็นเพื่อนกลุ่มป๊อปเนี่ยก็ กลุ่มเพื่อนป๊อปเนี่ยเราก็รวมตัวกันมา แล้วก็มาช่วยกันร้องเพลงเพื่อที่จะให้ความสุขนะคะแก่ผู้ชมในวันนี้ที่มาร่วมทำบุญด้วยมาดูคอนเสิร์ตด้วยมาซื้อเสื้อยืดด้วยมาเดินเที่ยวในงานด้วยนะคะณ Coffee Model แห่งนี้ที่ถนนประดิพัทธ์ค่ะ ปีนี้มาร่วมงานเป็นปีที่ 2 แล้ว 2 ปีแรกเนี่ยส่งของมาช่วย เพราะว่าติดงาน ปีที่ 3 เนี่ยมาเปิดบูธเลยนะคะ แล้วก็มาร้องเพลงบนเวที ส่วนปีนี้เนี่ยไม่ได้เปิดบูธแต่ว่ามาร่วมร้องเพลงด้วยกันบนเวทีนะคะ โชว์ที่จะมีลุลาร่วมอยู่เนี่ยน่าจะมีศิลปินหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบลสุพล ลุลาคุณปราโมทนะคะปราโมทประธานเนี่ยแล้วก็มีน้องกิ่งเหมือนแพรแล้วก็ได้ยินว่ามีคุณลุว่าพิจิกาเนี่ยจะมาร่วมร้องด้วยกันด้วย สนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพบรรยากาศแน่นอนเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอิ่มอกอิ่มใจทุกคนค่ะ เพราะว่าได้ร้องเพลงให้คุณผู้ฟังที่น่ารักแล้วเนี่ยยังได้ทำบุญด้วย แล้วก็ วันนี้โชคดีมากค่ะ อยู่ดีๆ อากาศก็เย็นฮวบนะคะตอนนี้เราทุกคนไม่มีใครมีเหงื่อเลย มีแต่ความเย็นอกเย็นใจที่ได้ทำบุญร่วมกันค่ะ
ได้เลยครับ
จำเนื้อได้หรือเปล่า
จำได้ครับขออนุญาตแฟนพี่ลุลาด้วยนะครับ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
น้องเบลร้องเพราะมาก ดีใจมากที่ไม่ต้องร้องเพลงคู่กับคุณป๊อปนะคะ คือพอรู้ว่าจะต้องร้องเพลงนี้พี่ไลน์หาเบลก่อนเลยเบลเบล
ครับ
รบกวนร้องเพลงนี้คู่กับพี่ด้วย
เมื่อกี้คืออะไรพี่ที่ผมร้องไปนะครับ คือ intro หรือว่า
คือมันเพราะมากจะต้องแบบขอพักแป๊บนึง
อ๋อ โอเคโอเคครับ
ให้สาวๆแถวนี้ได้ทำเจอ
โอเค
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉัน หัวใจ
เธออาจจะหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม
ก็ห่วงใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้น้องทางไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
นั่นก็จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่ประทานมา
ป๊อปกูบอกแล้วไงป๊อป
ยังไงเธอก็ใช่
ฟิล์มเดี๋ยวน้องไปฟิล์มด้วย
บอกว่าจริง แต่ฉันเชื่อว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าจะทำได้ยังไง คนที่คอยเป็นหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่ได้รักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป ขอทำอย่างไรได้ โอ้เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายคนมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ฉันมีแต่เธอ ทุกคน
One, two, three, นาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันสักวันเก็บคำลาที่เธอได้ใช้เอาไว้ก่อนส่วนตอนนี้ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป